เย
เล่นอะไรเล่นอะไรดี
้ เจเล่นอะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะ พอแล้ว
พระเจ้าช่วยโห
เฮ้ยกูบีดแข้งไอ้สัตว์
อื้อหือ
เฮ้ยกูเลือกผิดตัว
คนคน คนคน ไม่เหลือที่ว่างให้ ADC ผู้นี้เลย
เออว่ะ
เอ้ยเอาไปเลยเพื่อนเราให้
เฮ้ย เจมาบนหน่อยกูเร็ว
เล่นอะไรดี
เฮ้ยเจมีนักเวทแล้ว
เฮ้ยบนเหรอบน
เฮ้ยเจมา
ไปไป
ยืนยัน เราบนแม่
ไป เราไปบนกันดีกว่า
เฮ้ยเอา what the fuck เอ้ยปล่อยแม่ง
ไปเพื่อไม่เพื่อได้อยู่แล้ว
เฮ้ยกูจะดึงทั้งแมปเลยเดี๋ยวถ้าดู
จะกากไหมเนี่ยเราตานี้ <laughs> กลัวเล่นกาก
เฮ้ยกลัวอะไรวะ
ไม่กลัวหรอกลุยเลย
เฮ้ยสถิติมึงเล่นบีดแข่งกับกูมึงยังไม่แพ้เลยด้วย
อ๋อ ตานี้เราต้องชนะ
เลเวล <laughs> เจ เลเวลกลางนะ
เดี๋ยวนะ ไม่น่ารอด <laughs>
เฮ้ยต้องให้ไอ้นี้ดิอะไรวะ แกนแพลงอะไปเว้ยไปกลาง
เออแก๊ง
เอิ่มนะ <laughs> What the fuck
<laughs>
โอเคไว้เจอกันในเกม ง่ายๆโอเคอยู่กันในเกม
ลุยกัน
LL อีกแล้วเนี่ย <laughs> วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมาใครก็ไม่รู้ปล่อยแม่ง
<laughs>
ไปเจไปบนกัน
ไปครับ
เปิดคลิปกันง่ายๆอย่างนี้แหละ
ผมเจ ผมเจครับผมเจ ผมเจ โอเคแค่นี้แหละ
อะไรวะ
<laughs>
วะอยู่ไหนวะจะดึง
อย่ามึงทักแม่อะไร
ใจเย็นใจเย็น
โอ้คำพูดดีมาก ทำไม <laughs> ทำเหี้ย ดู ดูดาบ เท่ปะล่ะเฮ้ย ว้า
มาดิ ดาเลียสมาดิ
ขอพักนะแม่ อัดเกมอยู่แม่
โคตรอะ เจกลับมา
เฮ้ยอ๋อเป็นไงเท่ปะล่ะ
มานี่จะรีบไปไหนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ยาเฮ้ย กลับบ้านไปแล้วหนึ่งเอ้ยไม่ใช่
เดี๋ยวกูดึงทั้งแมปอะ
เฮ้ยเลื่อนรถแค่นั้นเองเลยเนี่ย <laughs> damage โคตรเบาเลยเราเฮ้ย
เฮ้ย
ปิงขึ้นไม่ เจ้าอ่ะ เดี๋ยวขอไปลอยกันสักทีระวัง
เขาเอ้ยจะ เกือบ
เฮ้ยทำไรอ่ะน้องอ๋อฮะ
เจไม่ได้เล่นกลับมาเจกลับมาพอ เฮ้ยรอ
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ออกจากป้อมเลย
damage แน่นอนมันต้อง save ไงเพราะว่ามันมีคนเดียว
ตัวคนเดียว <laughs> ตัวคนเดียว มันปัก
แล้วมันก็จะมาทาง
หรือเปล่าเหมือนมันรู้เลย
มันเห็นไงมันเดินมันเห็นมึงเดินเข้าไปไง
เฮ้ย
ลั่นลั่น
มาหกเอาเจให้ฟาร์มอินเดียนฟรีๆไป เจระวัง
เฮ้ย
มันดึง
เอ้ย
มันจะดึง
ดีเนี่ยมันดึงไม่ถึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูดึงกลับไม่เป็นไร
เฮ้ยเลนล่างเราชิปเป่งแล้วทำไงดีวะตาลเดี๋ยวกูมาก่อนแป๊บนึง
ปล่อยแม่งโอเค
งั้นเราต้องช่วยๆกันเฮ้ยเฮ้ย อย่านะเว้ย เฮ้ย
เจลาก่อย
<laughs>
ลาก่อยเจ
ไม่
เจ
ไม่มีคำนั้น
เจโอ้โห
ไม่มีคำนั้นไม่มีคำนั้น
โอ้ โห โอ้ย enemy double kill
สวยแล้วครับจังหวะนี้ครับ1-8แล้วโอ้โหเละเป็นขี้เลย เฮ้ย no
เจเร็วเจเร็ว
แกงแพงตายแล้ว
เจเร็วเจต้องไปคิวเร็ว
Why did you do that?
เจทำอะไรเจ โอ้ย
จ้า ไม่ตายมันมีเกาะ
ปล่อยให้กูเล่นอยู่คนเดียว
ไหนที่อยู่ไหน
มึงไม่ไหวหรอก <laughs> เลือดมันเยอะกว่า ไม่เหลือโอ้ยมินเนี่ยน
ยอดไปเลยเพื่อนๆเฮ้ย
เดี๋ยวมินเนี่ยนติดตายไม่เอา
<laughs> ชิปเป่ง double kill แม่ กำโทษ ตาน
ใช่
พอไหมเพื่อน
เดี๋ยวดิยังไม่ได้ดึงเอาไป เอ้ยเป็นไงกูได้คิว เฮ้ยแม่งเหลือจริงเหลือจริงเหลือจริง
ยอดไปเลย
เฮ้ยดึงเลเว่นว่ะเจอยากเลเว่นตัวไหม มาดึงมาให้
ไม่มึงดึงอ่ะ
เฮ้ยเจเราจะเรียบ
เดี๋ยวเย็นๆถอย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 ชิบหายเข้าไปทำไม
โอ้ยลาก่อย
ตายแล้วตายแล้วถอยก่อนถอยก่อนที่จริงอ่ะดึงไอตัวยิงกันดีสุดละ
เฮ้ยแม่งดึงได้ไหมดึงได้เฮ้ยมันวาดไปดีว่ะ
โค
โอ้เดี๋ยวเจ
ยอดเลย
ไปเจลาก่อย
<laughs> ตายก่อน มันไม่ช่วยด้วย
เออไปแล้วบายบายลาก่อย
ว้าหัวแตก
ดึงมาสักตัวไหม
เฮ้ยเฮ้ยเห็นปุ่มยอมแพ้ด้วยเหรอ
อย่ารีบ
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดรออีกสักนิดนึง
ไม่ มันไม่ได้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นอะไรไหมเพื่อน
เห็น skill ดึงไม่มี โอเคมา
อุตส่าห์เปิดติต้านลุยเลยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
ดึง
ดึงเชื่อเลย
กูสับเปิดติ
เฮ้ยจะมาเฮ้ยจะ
กูตายก่อนอีกแล้ว
เอ้ยไม่ได้ใครวะ
ไม่กูตายก่อนทุกทีเลยวะ เราควรที่จะยอมแพ้บูมกลับมาเดี๋ยวนี้ แล้วเรามาเริ่มใหม่กันดีกว่า
ลอย
เราว่าเรามันควรที่จะถึงเวลาที่เราต้องเริ่มต้นใหม่
ก็ ลาก่อยเฮ้ยโอ้โดด
คิว
เฮ้ยทิ้งอยู่ด้านบนรอแม่งอยู่ในพุ่มไม้ไหมหนูรอแล้ว
โอ้โห
มานี่มานี่มาเจอกูไอ้สัสกูคิวแล้วกูวิ่งเลยกูคิวแล้วกูวิ่ง
การยิงนั่นมันอะไรกัน การโอ้โห
โอ้ ลาก่อยโอ้ยรอด
โอ้ย การ ยอมเหอะยอมเหอะ ไม่อยากจะเก็บภาพความทรงจำร้ายๆลงไว้
หลัก โคตรคิว
Enemy quadra kill ไม่น่าอัดให้มันเลยเราจะอัดคลิปให้มันทำไมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นปลายทาง
ดึงอยากดึงสักคนมาฆ่าดิเอาละใครดีวะ
จัดเลย
เฮ้ยเอาดิวะมาดิมาดิมาดิ
กดติพร้อม
กูแฟดเงี้ย
ไอ้สัสเอ้ย มันไส้ อย่างน้อยก็แพ้ก็ขอแพ้สมศักดิ์ศรีหน่อย
เฮ้ยมึงมานี่
<laughs> ยอมเถอะครับ เราจะได้เริ่มต้นใหม่ ยอมกันดีครับ
เฮ้ยกูอยากดึง
ผมเหนื่อยแล้วนะ
มันเข้าป้อมมากเลย
<laughs>
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรหนักไหว
ยอมเลยครับจะได้เป็นภาระของลูกหลาน
เฮ้ย โอ้
<laughs> โอ้โอ้ยิงยันบ้านเลยโอ้เห็นชาโก้ไหม
โคตรฮาเลย
<laughs> เย่ชนะแล้วพวกเราเย
จี
่ เป็นการชนะที่รวดเร็วเหลือเกิน
โอ้โคตรเหนื่อยไอ้สัตว์ โอเคโอเค แบ่งโคตรสวย ถือว่าตานี้พลาดแล้วกันเอาตามใหม่